I was busy thinking.
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะใช้โทรศัพท์ถ่าย Vlog นะครับ ของผมเป็นใช้ iPhone 12 Pro นะครับ ผมจะต้องมีหัวต่อนะครับแบบนี้นะครับ หัวต่อเสียง พ่วงเพื่อให้ต่อไมค์แยกได้ครับแบบนี้ ไอ้ตัวขาวๆนะครับ เราต้องถ้าเป็น iPhone นะครับต้องซื้อของแท้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าของปลอมเสียงไม่เข้านะครับ แล้วก็ต้องไปโหลดแอปตัวนี้มาครับ Motive Audio นะครับ
พอเสียบเข้าไปใหม่
อันนี้ถ้ายังไม่ได้เสียบมันจะขึ้นคำว่า
ปึ๊บ
Built in mic ครับ ถ้าเสียบแล้วปุ๊บ
มันจะขึ้นว่า
ถ้าเข้าจะขึ้นว่า external mic ครับดูง่ายๆแบบนี้ครับ
โอเค
ถ้าเสียงเข้าก็คือคำว่า external mic นะครับ
แล้วก็กดถ่ายได้ เลย
แล้วก็กดนะครับกล้องถ่ายรูปนะครับ
ปึ๊บ
แล้วก็เปลี่ยนโหมดวิดีโอครับ
ถ่ายวิดีโอ
กดถ่ายได้เลยครับ เสียงเข้าแน่นอนครับ
โอเค
เดี๋ยวเราไปงาน Motor Expo กันนะครับ
ไป
ไปเลย ถ้าจะเดินนะครับ แนะนำให้ใช้ขาตั้งแบบนี้จะดีกว่านะครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ Motor Expo นะครับเรามาที่เมืองทองนะครับวันนี้ลองใช้ iPhone นะครับ iPhone 12 Pro ที่ผมจัดมาใหม่นะอันนี้นะครับแล้วก็จะมีต่อไมค์นะครับเป็นไมค์นอกนะครับ ต่อไมค์นอกก็คือไมค์ธรรมดานี่แหละครับราคา 30-40 บาทแต่ว่าต้องมีตัวแจ็คต่อนะครับอันนี้เป็นกล้องหน้านะเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรครับ เสียงชัดหรือเปล่าครับ ไมค์อยู่นี่นะไมค์นี่ไมค์อยู่นี่ ไปจ้ะ อันนี้เป็นกล้องหน้าครับเดี๋ยวสลับกล้องหลังนะครับอันนี้ยืด สุดแขนเลยเท่านี้เองนะครับ iPhone 12 Pro ครับก็นิ่งอยู่นะ เดี๋ยวเราสลับกล้องหน้าแล้วก็ลองเดินดูงานนะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวถ่ายสาวให้ดูครับไป
แต่ปลาอะไรนะครับ แล้วหางปลาของเธอเนี่ยดูฮะห้อยมาถึงกัน ถูกต้อง แล้วก็ตัดเย็บเบาะมาอย่างดีแบบโอ้โหอย่างกับรถแข่งอ่ะ เบาะนี่เขาบอกเลยว่าเป็นนวัตกรรมที่เรียกว่าเบาะพื้นนะครับ จะเป็นยังไงสอบถามจากพนักงานขายได้เลย ด้านหน้าขึ้นมา คุณแม่ใบเตย ชมพู่ เชอรี่
ตอนนี้เรา ผ่านอีซูซุมาแล้วครับมีพี่บอยปกรณ์ครับ สุดหล่อเขากำลังป้ายยานะครับ ขายอีซูซุอยู่ นี่ครับน้องเขายิ้มให้เราด้วยแล้วก็ซูมครับปิ้งนี่ขอบคุณครับ สาวๆมาแล้วครับ จัดมาให้เพื่อนๆดูเลยนี่ปุ๊บ เลนซูมครับเลนซูม นี่ครับเราพามาดูน้องๆครับ
ลำดับแรก ซูซูกิขอแนะนำยนตรกรรมสปอร์ตเร้าใจ
ว้าว XL7 ครับ กำลังมาแรงครับตัวนี้ข้างในกว้างมาก นี่ครับโอ้โห กว้างมากๆครับ ครับเป็นบูธของ
Control และนี่คือ
ซูซูกิครับ
รถยนต์ Multi Dynamic Crossover
รถสวยมาก สาวๆก็สวย
ที่ตอบโจทย์การใช้งานอย่างหลากหลาย
อ๋ออาจารย์
ภายใต้สมรรถนะที่เหนือกว่า พร้อมลุยไปกับคุณได้ทุกเส้นทาง
ไปดีกว่าไปบูธต่อไปครับ
All New Suzuki XL7
มี XL7 ครับที่หมายตาอยู่ครับแต่ว่า
Think XL คิดได้เกินคาดไปได้อีก
คนเยอะครับเลยไม่ได้เข้าไปกันนั่งครับ
Suzuki Ciaz
เราไปเป้าหมายต่อไป
สุดยอด
บัญชีซื้อครับตัวนี้ มีเจ็ตสกีด้วยนะครับนี่เป็นเจ็ตสกี
เอาไว้ขี่ที่บึงหลังบ้าน
บึงหลังบ้านครับเรามีบึงนะครับ นี่ครับเราเจอสาวครับเดี๋ยวซูมปุ๊บ นี่ครับเจอสาวซูมเข้าไป เรามาที่นิสสันบ้างครับ
11,000 บาท
ดูนิสสันมีอะไรให้เรา
ราคาปกติอยู่ที่ 650,000 บาทและมีจำนวนจำกัดเพียง
ดูบ้างครับ
500 คัน Nissan Almera N Sport Package มีจำหน่ายเฉพาะรุ่น VL เท่านั้น
มีสาวมาแล้วครับ อามิล่าครับ
ร่วมเป็นครอบครัว Nissan Almera วันนี้
เดี๋ยวผมซูมให้ดู
พร้อมรับข้อเสนอที่ดีที่สุดกับดอกเบี้ยพิเศษ 0.99%หรือ Nissan Easy Pay ผ่อนเริ่มต้นเพียง
โหน้องน่ารักมากครับ สวยทั้งรถทั้งคน ครับนี่อามิล่า
3,000 บาท พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง 1
ส้มโมนาชใหม่
โอ้โหสวยมาก
และปรับลุคให้มีความสปอร์ตมากขึ้น ล้ออัลลอยสีดำลายใหม่ บาท หรืออัตราดอกเบี้ย
โหสวยครับตัวนี้
0% พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปี ขับฟรี 90 วัน ทุกคนในครอบครัว
โอ้โห
ออกไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ เป็นเจ้าของวันนี้ เป็นรถยนต์ในฝันที่ครองใจคนทั่วโลกมากกว่า 50 ปี กับ New Nissan GTR Premium Luxury รุ่นปี
โอ้
2021 ที่ปรับโฉมเพิ่มความหรูหรา
สวยมากครับตัวนี้
ด้วยการอัปเกรดชุดโคมไฟหน้าและชุดไฟท้ายสีใหม่
ว้าว
เพิ่มความดุดันด้วยกระจังหน้าและสเกิร์ตรอบคันสีใหม่
ว้าว
รวมถึงล้ออัลลอยลายใหม่ล่าสุด ขณะที่ภายในปรับแต่งวัสดุและสีเบาะที่นั่ง
น้องๆเขาน่าจะเวียนหัวแล้วครับเพราะว่าหมุนโอ้โห GTR ครับ
คอนโซลหน้า เพิ่มความหรูหรา แต่ยังคงความแรงอันเป็นตำนานของ
ตูดสวยมาก
GTR พร้อมข้อเสนอด้วยราคาสุดเร้าใจ
ตำนานไม่มีวันตายจริงครับ
10,700,000 บาท
10 ล้านครับไปถอยครับ
พร้อมการรับประกัน
MG ครับ เรามาที่ Honda แล้วจ้าดู Honda โอ้โหคนเยอะครับ มี Accord มาที่ CRV โอ้โหฟู สวยยอดสวยงาม ดูข้างในครับ ปึ๊บ ล้อ ช่วงหลังครับ OR ฝั่งขวา สุดยอดครับสวยงามนี่ครับพระเอกของงานแฮชแบ็กครับโอ้85ใช่ไหม75โอ้สวยครับ นี่ครับเขากำลังมุงดูกันอยู่ครับเราเดินมาผิดฝั่งครับ ดูจากข้างล่างแล้วกันนะผมขี้เกียจขึ้นแล้ว อยากจะลองดูข้างหลังว่ามันกว้างขนาดไหนครับ นี่ครับโอ้โหอย่างจ้าบ เป็นไงครับ สนใจนะครับ ตัวแฮชแบ็กมันดูสั้นกว่าเนาะ นี่ครับโอ้โหสวยจริงๆครับเป็นตัวใหม่ของเขา ดูจังหวะปรับไปนะครับปุ๊บ นี่ครับสภาวะนอกเมืองปุ๊บอีโก้ 830,000 ครับ นี่ครับตัวแฮชแบ็ก คนหล่อๆคิวไม่ว่างเลยครับคนดูเต็มหมดเลยครับ ผมเข้าไม่ถึงเลยครับดูเลยครับโอ้โหคนดูเยอะมากคนสนใจ พระเอกของเราวันงานนี้ครับเป็นตัว Honda City Hatchback 749 ครับ ดูแค่นี้ไปแล้วกันนะ นี่ครับดูท้าย ครับ มาดูข้างใน โอ้ยคนเยอะมากเลยคุณผู้ชม นี่ครับข้างหน้า ดูเครื่องครับดูเครื่อง นี่ครับเครื่อง เข้าไม่ถึงเลยครับนี่ครับ สวยงาม กระจกดำล้อ ยอด หล่อครับหล่อ โอ
Premium Three Row Crossover SUV สะท้อนภาพลักษณ์แห่งความภูมิฐานหรูหราสง่างามและสมบูรณ์แบบ
้ CX30 ครับ สวยมาก
มีให้เลือกทั้งแบบ 6 ที่นั่งและ 7 ที่นั่ง
ไฟสวยครับ
เนื้อระดับด้วยที่นั่งกัปตันซีทในรุ่น 6 ที่นั่ง มั่นใจด้วยขุมพลังเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน
ผมเดินมาจนสุดทางนะครับ จะซื้อ BM สักคันนะครับโอ้สวยมากนะครับแต่ว่า วันนี้ก็โอเคครับ แต่ว่าเข้าไม่ถึงครับ คนเยอะมาก จะมาดูพระเอกของงานก็คือ City Hatchback ครับ คนก็เยอะอีกครับ ก็ถ่ายได้เท่าที่เห็นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ถ่ายด้วย iPhone 12 Pro นะครับ แล้วก็ใช้ไมค์ต่อนะครับ ไมค์ธรรมดา 30 บาทนะครับ 30-40 บาทนะครับ ก็พอได้นะ ถ่าย Vlog ถ่ายอะไรนะครับ สลับกล้องหน้ากล้องหลังเพื่อนๆดูเองแล้วกันนะ นี่เรากำลังจะกลับกันแล้วครับ คลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ แฟนผมก็ได้โบชัวมาหลายใบครับ กะว่าจะซื้อสัก10 คันครับ รถนั่นเหรอ เปล่าครับ ซื้อจักรยานพาม โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่าครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับ